สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปูจะมาถอนเงินจากแอป Cash Giraffe นะคะ เป็นแอปหาเงินเข้ากระเป๋า PayPal เป็นของค่าย GmbH นั่นเองค่ะ แล้วก็การถอนครั้งนี้นะคะ จะมาถอนหมดเลยค่ะ เพราะว่าได้ข่าวจาก PayPal ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกหน้าหลักก็คือ หน้าเขาเสนอให้โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มนั่นเองแหละนะคะ นี่คือแอปที่เขาเสนอเนาะ มีอยู่ 3 แอปนะคะ เขาก็จะบอกจำนวนเพชรนะคะ ที่จะได้ต่อนาทีนั่นเองค่ะ ไปที่เมนูที่ 2 My App ตอนนี้นะคะ ปูก็มีอยู่ที่ 1 2 3 4 4 แอปนะ ที่เล่นทำเงินอยู่ค่ะ แล้วก็แอปไหนที่มันเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ ปูก็จะถอนทิ้งเนาะ แล้วก็เคล็ดลับนะคะของแอปนี้นะ ถ้าใครอยากได้แอปที่คะแนนเยอะๆนะ ปูแนะนำว่าให้โหลดช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะว่าเขาจะเป็นช่วงคะแนนคูณ 2 นั่นเองค่ะ ให้โหลดช่วงนั้นนะ สำหรับยอดตอนนี้ค่ะ ปูมีอยู่ที่ 28,127 เพชรนะคะ เราจะถอนได้เท่าไหร่ ไปที่ Payout ค่ะ ยอดที่เขาโชว์นะ ได้อยู่ที่ 18,000 นะคะ 2 ดอลลาร์ แล้วก็สามารถถอนย่อยลงได้อีกนะ เอาเป็นว่าเรามาถอนกันเลยค่ะ ทำเวลานิดนึงเนาะ ทำเวลาเข้า PayPal นะคะ ส่วนอนาคตข้างหน้าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ เราก็ยินดีคงสภาพแอปพลิเคชันที่หาเงินเข้า PayPal อยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เร่งถอนเนาะ เรามาถอนที่ยอด 2 ดอลลาร์นะคะ คลิกเลย มา confirm ค่ะ โอเค เสร็จแล้ว คลิกโอเคอีกรอบนะคะ ตอนนี้ค่ะ ยอดเหลืออยู่ที่ 9,301 นะ ถอนได้เท่าไหร่อีก ถอนได้ที่ 0.04 หรือว่า 4 เซนนะคะ คลิกเลยค่ะ confirm โอเค เหลือเท่าไหร่ เหลืออีก 5,000 กว่าๆนะคะ ก็ได้ที่ยอด 4 เซนเหมือนเดิมเนาะ คลิกเลย โอเค เหลือเท่าไหร่ มีไม่พอแล้วนะคะ ถอนได้ 3 ยอดนั่นเองค่ะ ไปดูที่ประวัติการถอน ประวัติการถอนไม่โชว์นะคะ โชว์แต่คะแนนที่เราได้จากการเล่นของเรานะคะ แล้วก็การเล่นของเพื่อนค่ะ ไม่เป็นไรถอยออกนะคะ ถอนแล้วเรียบร้อยก็รอเงินเข้าค่ะ วันไหนเงินเข้าเดี๋ยวปูมาโพสต์บอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ ติดตามนะหน้าช่องหน้าเพจค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ กับ 3 ช่องทางนั่นก็คือ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ